กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวสินค้านะครับ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ก็มาจากร้าน 1919 Store นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ลูกน้ำข้างบนเนาะ ขีดข้างบนอ่ะประมาณนั้นแหละเห็นเนาะก็สั่งได้นะครับ ก็จากร้าน ในเพจก็มีนะครับ ใน Facebook ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง YouTube นะครับ แล้วก็แปะหน้าในหน้าจอด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าสินค้ามันคืออะไรนะครับ ก็เป็น หูฟังบลูทูธเนี่ยแหละครับ แต่ว่าหน้าตาเป็นยังไงแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ใช้กรรไกร หาคัตเตอร์ไม่เจอ ใช้กรรไกรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ค่อยๆแกะประมาณนี้นี่ เขาซีลมาอย่างดีนะดู ห่อกันกระแทกอย่างดีเลย นะครับไซส์ก็เท่าประมาณ นี้นี่กล่องนะครับเท่ากรรไกรเลย เนาะ กล่องอันนี้เก็บเนาะเก็บละ ข้างในนะครับก็ แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ ก็ที่ผมสั่งซื้อไปก็มาจากร้านนี้นะครับ1919แล้วก็ Store นะครับ Store นะครับถูกเปล่าไม่รู้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะแกะก่อนนะ แกะเรียบร้อยนะครับหน้าตาประมาณนี้เลย นี่ให้ดูเลยนะ ยี่ห้อ MOTOWOLF นะครับหน้าสัมผัสหน้ากล่องนะครับผิวเรียบปกตินะครับจะออกนูนิดนึงนิดเดียวนะผมสัมผัสได้นิ้วลูบนี่ครับนิดหนึ่งนิดเดียวอ่ะแทบเกือบครึ่งมิลอ่ะ แทบไม่ถึงด้วยมั้ง อันนี้ก็คุยบทสนทนา10 ชั่วโมงนะครับ standard ก็400 ชั่วโมง นับเอาเองนะว่ากี่วันประมาณนี้ยี่ห้อ M1 นะครับ อันนี้ก็ คุย บทสนทนานะครับแล้วก็จะมีเล่นเพลง แล้วก็จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงกอเพลงไปข้างหน้าถัดไปแล้วก็ย้อนกลับมาได้นะครับแล้วก็ปุ่ม stop แล้วก็ปุ่มเล่นปกตินะครับอันนี้คือใช้งานของหูฟังบลูทูธทั่วไปเนาะ ราคาผมว่าไม่น่าจะแพงนะครับก็ไปลองติดต่อเขาได้เลยร้าน 1919 Store นะครับหรือ เรียกว่า1019ไม่ใช่ดิ1919ก็ผมว่ามันเรียกยากไปเรียก1919 Store ดีกว่านะครับติดต่อในทางช่อง Facebook หรือ Shopee ได้นะครับประมาณนี้แหละ ก็ หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้เนาะให้ดูหลังกล่องนี่หลังกล่องก็จะเป็น ตัวบาร์โค้ดปกตินะครับของโลโก้ของเขาเนาะ ก็เป็นของแท้แล้วก็จะมีโค้ดให้นะครับนี่ โค้ดรหัสของเขานะครับของแท้เนาะ มาดูเลยนะครับ นี่ หัวกล่องนะครับเป็นสีแดงเปิดเลยนะครับ แล้วเราก็ เคาะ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 เปิด กึบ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  นี่เปิดนะครับอย่างรออย่างรอ มาดูนะครับว่าหน้าตากล่องโอเคเลย ดูดีอ่ะ กล่องดูดีอ่ะ แล้วก็ทัดรัดด้วย เนี่ยครับ ยี่ห้อ M1 MOTOWOLF นะครับ ที่มี M ข้างหน้าเนี่ยโลโก้ของเขานะครับเป็นตัวย่อของ M เนาะเปิดมา ก็จะเป็นคู่มือนะแต่ข้างหลัง ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับนี่มีบอกเนาะ ชาร์จได้นะครับ 5V นะครับ5 โวลต์นะครับ ชาร์จได้ปกติ อุณหภูมิอยู่ได้ปกตินะครับนี่ ประมาณนี้นะครับที่ตามระบุกล่องบอกเลยเห็นไหม10 ชั่วโมง400 ชั่วโมงคุย standard อะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้งานทั่วไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะ อันนี้มีอะไรอีกเนาะ ผมจะไล่ทีละ step พยายาม อธิบายคร่าวๆเนาะสรุปให้นะครับในตามรูปภาพบ่งบอกเนาะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เมื่อกี้ภาษาจีน เนี่ยครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังสองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย USB ชาร์จนะครับเป็นหัวชาร์จ Samsung รุ่นเก่าอ่ะอธิบายง่ายๆเนาะ ก็ ไม่ใช่หัว Type C เนาะก็จะอันนี้ก็จะเป็น smart คุยนะครับคุยบทสนทนาแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟนะครับตรงนี้นี่เห็นจุดตรงนี้ไหม ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงนะครับบวกลดเสียงอยู่ข้างล่างตรงใกล้ไมค์นะครับตรงกลางก็จะเป็นปุ่มรับโทรศัพท์เนาะอันนี้คืออธิบายให้รู้คร่าวๆง่ายๆเก็ตๆอ่ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเขาแถมมาให้เนาะคู่มือนี่อันนี้ก็จะเป็นแถมมา4ตัวคือไอตัวแปะนะครับตีตุ๊กแก สายชาร์จเขาแถมมาให้นะครับจริงๆใช้สายชาร์จซัมซุงยังได้เลยเนี่ยครับประมาณนี้เนาะ เรามาหยิบสินค้าเลยดีกว่านะครับสินค้าก็จะเป็นตัวหูฟังบลูทูธนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ตีตุ๊กแกติดหมวกนะครับ ติดหูฟังนะครับ ตรงนี้นี่ ก็ติดได้ทุกรุ่นนะครับที่มีหมวกกันน็อครองรับติดกับหูฟังบลูทูธนะครับมันจะมีช่องนะครับช่องโหว่อย่างเงี้ยใส่รูตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ติดแต่ว่าหมวกยังไม่ติดนะครับผมติดทีหลังก่อนผมรีวิวให้ดูของก่อนนะครับว่าใช้งานยังไงกันแน่ อันนี้คือเขาติดมาให้แล้วตีนตุ๊กแกนี่เห็นปะ เนี่ยตีนตุ๊กแกเขาติดมาให้นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บหนึบเลยหนึบมากไม่หลุดแน่นอนต่อไปก็ ผมจะอธิบาย อันนี้คือ เราอยู่ด้านในหมวกแล้วแล้วเราก็จะติดใช่ไหม แกะนี่ก่อนครับเขาพันสายไว้ แล้วก็ ติดอย่างนี้นะติดอย่างนี้อย่างนี้ นี่สมมติว่าข้างในคือหมวกเราติดสองข้างปุ๊บ เราอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมหันหน้าซ้ายนี่ นะครับไมค์ก็หันมาด้วยไมค์หันได้นี่ครับโยกงอได้ปกตินะครับนี่ ดัดได้หมดทุกอย่างเราติดหูฟังสองข้างแล้วสายนะครับช่องนี้เป็นสายชาร์จนะครับ เราสามารถชาร์จได้นี่ ระหว่างคุยโทรศัพท์ก็ใส่ power bank กระเป๋าเป้ยังได้คุยได้เจ๋งอ่ะคือ ไว้อยู่ข้างหลังกระเป๋าเป้อ่ะเนี่ยครับเสียบได้ปกตินี่เห็นปะ เนี่ยครับข้างในชาร์จ แต่ว่าช่องชาร์จก็เสียบได้ชาร์จได้ปกตินะครับ ในเมื่อที่แบตหมดเราก็แกะตัวนี้ออกได้แกะง่ายมากเลยคือตรงนี้มันเป็นสินค้าที่แกะง่ายใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ หูฟังบลูทูธตัวนี้ก็เวลาสายมันโดดเมื่อเราชาร์จเสร็จเรามาใส่ใหม่เราก็เก็บพับเก็บข้างในได้นะครับตามซอกตามมุมนะครับแต่ว่าผมยังไม่ใส่หมวกตอนนี้ผมรีวิวให้ดูลักษณะก่อนเนาะลักษณะตัวบลูทูธนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไมค์นะครับไมค์จะมีฟองน้ำมาให้เนาะ ฟองน้ำซับเสียง ก็ หน้าตาจะประมาณนี้แต่ถ้าหายล่ะสมมุติเราถอด นะ ถ้าหายล่ะมันไม่หายหรอกครับมันน่าจะแน่นมากเลย ต่อไปให้ดูปุ่มนะครับ ปุ่มนี่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ วิธีเปิดเครื่อง หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ย สวิตช์ on off มันอยู่ตรงไหนไม่มีนะครับ นี่ ปุ่มสวิตช์เปิดเสียงอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือปุ่มรับโทรศัพท์นั่นเองให้เรากดค้างนะครับ ผมจะบอกว่าเมื่อเราต่อบลูทูธครั้งแรกให้เรากดค้างนานๆนะครับ ให้กดค้างนานๆแช่ไว้นะครับประมาณนี้เห็นปะมันจะค้นหาและไฟมันจะกระพริบ กระพริบก็คือให้ค้นหาก็คือมือถือเครื่องของเราเพิ่งต่อครั้งแรกนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดบลูทูธก่อนเนาะนี่ผมให้ต่อเปิดบลูทูธก่อนเลยเนี่ยมันจะค้นหาแล้วไฟวิบวับวิบวับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบลูทูธเนาะ เปิดบลูทูธแล้ว เจ้าตัวนี้บลูทูธมันก็จะค้นหาแล้วตัวเครื่องนะครับค้นหาว่ามันชื่อ M1 นะครับตามแบรนด์ของเราเลยก็คือชื่อยี่ห้อของตัวบลูทูธเครื่องนี้นะครับแล้วกดตกลงนะครับ กดตกลงแล้วเรียบร้อยนะครับคือค้นหาครั้งแรกสำเร็จ สมมุติว่า ผมปิดเครื่อง ผมปิดเครื่องไปแล้วเห็นปะมันจะขึ้นแดงเมื่อกี้นะครับถ้าเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วแล้วเราจะเปิดครั้งที่2ไม่ต้องกดค้างแล้วนะครับให้เรากดแช่ปกตินะครับ นี่ ให้ขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นปะ แล้วเราก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับเห็นปะ มันจะขึ้น M1 เห็นปะ ก็คือเราค้นหาครั้งแรกเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าค้นหาครั้งใหม่ เครื่องใหม่ ถ้าเราใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งให้กดค้างนะครับแล้วไฟมันจะวิบวับเมื่อกี้นี้เนาะ ก็จะเชื่อมต่อได้ปกติแล้วพอครั้งที่2ก็กดเปิดปิดปกติได้เลยนะครับโดยไม่ต้องกดค้างแล้ว ถ้ากดแช่ค้างนานๆก็คือเขาเรียกว่าการค้นหามือถือเครื่องใหม่ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับเราจะลองฟังเพลงดูนะครับ เราต่อบลูทูธแล้วเนาะ นี่ หูฟังอยู่นี่นะครับให้เราลองฟังข้างนี้เนาะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราลองเปิดเพลงก่อนเนาะ เอาประมาณกลางๆเนาะ ประมาณนี้เนาะ เป็นไง รออีกข้างหนึ่งเนาะ เสียงดังนะ เสียงดังอยู่นะ เสียงดังอยู่นะ แล้วผมลองฟังดูข้างหนึ่งก่อน ดังอ่ะเสียงเบสใช้ได้เลยอ่ะ ลองฟังสองข้าง ใช้ได้อ่ะสองข้างอ่ะเจ๋งอ่ะ เจ๋งครับเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณนี้เนาะคืออันนี้คือรีวิวลักษณะหูฟังบลูทูธนะครับก็ติดตั้งง่ายเดี๋ยวผมจะติดตั้งหมวกกันน็อคเต็มใบให้ดูนะครับหมวกครึ่งใบรู้สึกว่าอินเด็กผมไม่มีนะครับ เอาหมวกมาแล้วนะครับก็จะ เป็น ของหมวกเต็มใบนะครับก็ จะมาใส่ให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาหูฟังนี่หูฟังอยู่นี่นะครับ อันนี้จะใส่ด้านนี้นะครับ เป็นด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมจะใส่ด้านนี้ก็คือด้านซ้ายมือ นะครับซ้ายมือกดง่ายเพราะว่าด้านขวาเราบิดคันเร่งนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะใส่ด้านไมค์เนาะขอเปิดแฟลชนะครับ มันมองไม่เห็น นี่ เดี๋ยวผมเอาผ้ารองก่อนเนาะ เนี่ยครับ นี่ ก็ คือว่าเราไมค์มันมีช่องใช่ไหมคือถ้าเป็นหมวกเต็มใบอ่ะมันเป็นบางรุ่นเท่านั้น ก็อาจจะมีบ้างนะครับบางช่องหูฟังก็จะมีช่องใส่บลูทูธบางรุ่นก็ไม่มีส่วนหมวกครึ่งใบก็เหมือนกันนะครับบางรุ่นมีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับก็น่าจะราคาพันขึ้นอ่ะถึงจะมีนะครับ อย่างแรกคือเราใส่ด้านไหนก็ได้ครับผมจะใส่ด้านไมค์ก่อนด้านยาก นี่ ผมจะใส่ด้านไมค์ก่อนเนาะเอาด้านที่ยากเลย อย่าลืมนะครับติดนี่ก่อนนี่ นะครับนี่ผมติดปุ๊บแกะตัวนี้ก่อนครับกาวสองหน้าแล้วก็แปะเลยแปะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือผมแปะเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีตีนตุ๊กแกแล้วนะครับผมก็ติดเลยนี่ ติดตั้งง่ายครับไม่ยาก เวลาช้าก็ถอดออกไม่ยากครับผมว่าง่ายนะ แล้วก็จัดนิดนึงเอาสายที่รัดหมวกก็เอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นแล้วก็ เวลาเรารัดหมวกเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ส่วนไมค์เราก็จัดดีๆนะครับประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบส่วน ด้านนี้นะครับ ด้านถัดไปก็จะเป็น ด้านนี้ นะครับเราก็จัดสายโยงยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้คือผมจัดให้คร่าวๆก่อนเนาะ เนี่ย ไว้ข้างในนะครับเห็นปะมันจะมีร่องข้างในอยู่เราก็ไว้ข้างในแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีปุ่มล็อกอยู่แต่อันนี้บางรุ่นไม่มีนะครับบางรุ่นก็มีปุ่มล็อก เนี่ยผมเอาออกให้ดูเลย เป็นหมวก AGV นะ ผมก็เอาร่องออก นี่ เอานี้ใส่นะครับ หลุดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นร่อง ค่อนข้างลึกนะครับของ AGV เนี่ยมันร่องลึกอยู่แล้วนะครับช่องหู นี่มันมีร่องเห็นปะ ร่องใส่นะครับเห็นปะ เราก็เก็บสายชาร์จไปด้วยนี่มันมีช่องเห็นปะเราก็เก็บไป เนี่ยมันจะเป็นร่องใส่ของมันเลยใส่สายบลูทูธนะครับ ประมาณนี้นะครับพลิกด้านหนึ่งปุ๊บ พลิกด้านหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ยัดใส่ตรงนี้นี่ นะครับโยงสายอยู่นะภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มือบังนะ ต่อไป อีกด้านหนึ่งด้านขวานะครับก็ใส่เลย เราก็เก็บสายดีๆนะครับ สาย นี่ แล้วเราก็ แปะเลยนี่ปุ๊บเก็บสาย แค่นั้นนะครับนี่ เราดูข้างในดูนะครับมาดูข้างในนี่ ข้างในก็จะประมาณนี้ ฝั่งอันนี้ฝั่งขวาฝั่งซ้าย เนี่ยครับเก็บสายเรียบร้อยอันนี้คือผมเก็บคร่าวๆให้ดูนะก็เดี๋ยวช่วยจัดอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆว่าเพราะว่าติดตั้งไม่ยากอันนี้คือติดตั้งง่ายๆนะครับยัดสาย ให้ดูเรียบร้อยนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไป เวลาเราเปิดไมค์มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ ไมค์มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ เวลาเราจะคุยใช่ไหม เราก็ คุยปกตินะครับเอาไมค์แล้วแต่เราตั้งนะครับ ว่าเราตั้งแบบไหนที่เราถนัดเวลาเราจะเปิดบลูทูธ อย่าลืมนะครับเราต้องเปิดมือถือก่อนมันจะเชื่อมต่อให้ นะเดี๋ยวผมขอ เปิดบลูทูธเนาะนี่ เปิดบลูทูธนะครับ ปึ๊บ เปิดบลูทูธมือถือแล้ว มันจะ ค้นหาแล้วแล้วเราก็เปิดตัวนี้ต่อนะครับเมื่อเราขี่สวมหมวกกันน็อคแล้วเราก็ กด เปิดบลูทูธตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเป็นเชื่อมต่อแล้วเปิดไม่ต้องค้างนะครับมันก็เชื่อมต่อให้เลยแต่ถ้า กรณีที่เพิ่งต่อมือถือเครื่องใหม่ให้กดค้างนานๆนะครับประมาณสัก5วิ ก็จะทำการค้นหาเครื่องใหม่ได้เลยแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยพอครั้งต่อไปก็เชื่อมต่อปกติกดค้างสัก2วิก็ได้แล้วนะครับอันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็ เปิดนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเห็นปะ นี่เชื่อมต่อเรียบร้อย ปึ๊บแล้วเราก็ ลองฟังดูนะ ว่ามันดังแค่ไหนนะครับ เจ้าตัว หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เปิดเพลงก่อน ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงปะ ประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าผมอะนั่งอยู่ข้างๆโคนซ้อนท้ายเนี่ยเปิด ดังอยู่นะ ต่อไปก็ผมจะบอกว่าเวลาคุยบลูทูธแบบเครื่องแม่เครื่องแชร์อะไรอย่างเงี้ยคุยบลูทูธกันอะอันนี้ไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับว่ามาเป็นหูฟังบลูทูธใช้งานทั่วไปนะ เราอยากหยุดเพลงกดปุ่มตรงกลางนะครับ มันก็จะหยุดให้นะครับเห็นปะ บลูทูธมัน โทรศัพท์มันหยุดเลยเห็นปะแต่ถ้าเราอยากเล่นต่อกดปุ่มซ้ำเดิมตรงกลางนะครับ สายชาร์จนะครับ ก็จะใช้เฉพาะตัวของมันเลยคือช่องมันอ่ะมันจะเป็น รูสี่เหลี่ยมนะครับ ช่องของมันใส่โดยตรงแต่ถ้าเป็นหัวซัมซุง แบบนี้มันไม่ได้นะครับหัวมันใหญ่เนี่ย ให้เปรียบเทียบเลยว่าหัวมันไม่เหมือนกันนะครับเห็นปะ มันจะเป็นมุม กว้างกว่าแบนกว่านะครับแต่เนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ ก็จะทำให้ เสียบได้ง่ายนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เฉพาะลูกของมันนะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นผมไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้ไหม เดี๋ยวหาช่องก่อน นี่ช่องประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ เมื่อเราเสียบเสร็จนะครับ เราก็ชาร์จเลย นี่ ชาร์จกับ power bank ก็ได้นะครับ แบตก็ทำงานแล้วนะครับ นี่ แล้วหูฟังก็จะชาร์จนะครับ นี่มันจะขึ้นสีแดง ถ้าแบตเต็มแล้วก็ไฟอาจจะหายหรือขึ้นสีเขียวประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมชาร์จให้ดูคร่าวๆนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมรีวิวให้ดูเกี่ยวกับหูฟังนะครับ หูฟัง MOTOWOLF บลูทูธนะครับใครงบน้อยๆก็ติดตั้งง่ายแล้วก็ซื้อในราคาที่มันราคาไม่ค่อยแพงนะครับ ก็สำหรับคนที่งบน้อยๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็รีวิวเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ใครสนใจก็จะไปซื้อร้านใน Shopee หรือในเพจ Facebook ของร้าน 1919 นะครับ Store นะครับ ก็ติดต่อเขาได้เลยใน Shopee ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook ด้วยผมจะทิ้งด้านล่างไว้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย